สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนซี่จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ เป็น Kathy นะคะ Kathy ไฮยา Blush นะคะ Tint Blush นะคะ ตัวนี้ก็คือสีมันจะเป็นสีเหลืองก็จริงนะคะ แต่เวลาที่เรานี่ค่ะ ป้ายนะคะที่แก้ม มันจะเปลี่ยนสีให้เราเลยค่ะ ตามอุณหภูมิก็คือ เป็นสีชมพูค่ะ แบบสีธรรมชาตินะคะ แล้วก็ติดทนมากเลยนะคะ ติดทน กันน้ำกันเหงื่อค่ะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ ใช้นิ้วบางทีเราอาจจะต้องใช้ตัวพับก็ได้นะคะ ถ้าเกิดกลัวมันเลอะที่นิ้วมือของเรา เนี่ย มันจะเป็นสี มันจะแบบนี่เลย เห็นไหม เห็นไหม ข้างนี้ยังไม่ได้ทานะคะ สีก็คือนี่ค่ะ ก็จะเห็นแบบว่าชัดเจนขึ้น มันจะเปลี่ยนสีทันทีเลย ให้มันดูแบบเห็นชัดๆหน่อยนะคะ กล้องแบบว่าเปิดไฟแสงมันอาจจะเยอะไปหน่อยเลยไม่เห็นความชัดเจนของสีมันเท่าไหร่นะคะ เนี่ย มันก็คือจะให้ความวิ้งนะคะ นอกจากทาตัวแก้มแล้วนะคะ เราสามารถทาตัวนี้เลยค่ะ เป็นแบบนี่เปลือกตาได้เลยนะคะ ทาเปลือกตาได้ด้วย เราก็จะได้แบบว่านี่ค่ะ คุ้มเลยค่ะ ในตัวเดียว นี่ ได้ทั้งแก้ม ได้ทั้งเปลือกตาค่ะ นี่ ก็คือ มันจะเปลี่ยนตามอุณหภูมิของเรานะคะ คือยิ่งนานมันก็ยิ่งจะฉ่ำแล้วก็แดงขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันใช้ดีจริงๆค่ะนะคะ ลองดูนะคะ หากสนใจนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างค่ะ ปักที่ตะกร้าด้านล่างนี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก่อนของเขาจะหมดค่ะ คือ Kathy นี่ของเขาดีแทบจะทุกตัวเลยนะคะ ที่ลองมาคือดีมาก การันตีค่ะ นี่ไงคะแก้ม ทิ้งไว้สักพัก มันก็จะแบบระเรื่อผิวมันก็คือจะเด่นชัด ความมันก็จะเห็นเป็นความพริ้งความชมพูได้ชัดเจนขึ้นนะคะ มันเกลี่ยง่ายแล้วมันก็ติดทนนะคะ เนี่ยตอนนี้แนนซี่ใช้เป็นประจำเลยนะคะ อย่าลืมนะคะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ Kathy ของเขาค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือไฮยา Tint Blush นะคะ ตัวนี้ของเขาดีค่ะ ลองเลยค่ะ